อากาศร้อนคือร้อนคักร้อนแน่เด้อ เปลี่ยนหลังคาใหม่ซะเนาะตัดผมออกมันกันนะ คือร้อนคักแท้พี่น้อง อืม นี่ล่ะ ยาว เดี๋ยวมันก็ยาวใหม่ล่ะค่ะเนาะ อืม อุปกรณ์ อุปกรณ์เราก็มี อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น หวี หวีตัวนี้ก็จะมีกรรไกรด้วยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดลงไปปุ๊บ มันก็จะ ขาด แบบ เราจะตัดผมแบบว่าสูตรประหยัดค่ะ สูตรประหยัดไม่ใช่อะไรเบิ่ง ทดลองมันกันนะคะ เอาออกทีละนิดก็ได้นะคะ นี่ อากาศซ้ำนี่ ดึงลงมาเลย จวดเลย อันนี้ประมาณ สองนิ้ว สามนิ้วเนาะ นี่ตัดออกประมาณสามนิ้ว เสียวออกอีกอยู่ค่ะ เพราะว่าแค่ทดลองเบิ่งค่ะว่าเสียวขนาดใดไหมคะ เนี่ย ถ้าเรา ตัดเสร็จแล้วเราก็ไปสระใหม่นี่ อันนี้สระมาแล้วเนาะ สระมาแล้ว แต่ว่ามันแห้งแล้วเราก็เลย ทำมา มาตัดใหม่แล้วเดี๋ยวก็ไปสระใหม่ค่ะ ตัดออก <laughs> เปลี่ยนหลังคาใหม่ เปลี่ยนลุคใหม่ค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว ร้อนมากเลย ตัดผมแบบประหยัดค่ะ ประหยัด ประหยัด ก็ต้องไปง้อช่าง <laughs> งามบ่งาม กับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็สวยเองค่ะ เราก็แต่งได้ค่ะ ไม่ได้เป็นช่างนะคะ ช่างเขาเหอะค่ะ สูตรประหยัด นี่ เราก็จะ ถ้ามันไม่ มันไม่เท่ากัน เราก็จะ เอ่อ รีดลงมาให้มันเท่ากันนะคะ ใช้รีด ใช้เครื่องหนีบผมนะคะ หนีบลงมา นี่ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะตัดให้มัน น่าจะเอาสั้นกว่านี้เนาะ เอา เอา เอาสั้นกว่านี้เลยแบบ ให้ ให้มันหน้าเด็กไปเลยเนาะนี่ เอาขนาดนี้ไปเลยเนาะ อืม ค่อย ค่อยเล่มขึ้นเล่มขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูอีก อีกคลิปหนึ่งนะคะว่าตัดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ